กิจของสงฆ์ก็ต้องมีหน้าที่เดียวเท่านั้นเหรอลูกไม่ใช่เหรอหรือยังไงกิจของสงฆ์มีหน้าที่เดียวก็คือ รักษาหลักธรรมหลักวินัยประบัติประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น เมื่อลาภสักการะเกิดสมควรที่จะเอาสิ่งนี้คืนแก่ โลกแก่สงสารเขา โรงพยาบาลเขาเดือดร้อนก็เอาไปให้เขาสิ โรงเรียนก็เดือดร้อนก็เอาไปให้เขาสิ นั่นคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเด็กกำพร้า คนแก่ชราหรือพวกหูหนวกตาบอกก็เอาคืนสู่โลกสู่สงสารเขาสิ นั่นแล้วไปยุ่งทำไม ไปสร้างสนามฟุตบอลหรือเองก็มาหยิบยืนเป็นหลายสิบล้านกันเหรอเพื่อออกดอกออกผลจะได้มีเงินมีทองเพิ่มพูนพอกพูนเล่นหุ้นเล่นแชร์ไปงั้นเหรอจิตของสงฆ์เหรอ มันไม่มี ผมไม่ได้มาจากจ้องพระคุจารนะ แม้แต่สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่มันก็ไม่ใช่จิตของสงฆ์ ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าพากระทำอ่ะ คณะสงฆ์ไม่เห็นว่าพากระทำ ถ้าจะสร้างที่พักที่อาศัยก็แค่นี้ไม่กี่คืบพระสุคต แล้วจะเอายังไงอีก เขาว่าก็ก็สร้างก็รวมตัวเนาะถ้าเราไม่พาลูกศิษย์ลูกหาสร้างไม่รู้ว่าจะใครจะพาสร้างอ้าว ไม่มีใครสร้างก็ปล่อยไว้อย่างนั้นที่ มันฟังทับหัวมันก็จบไปตรงนั้นน่ะ ถ้าเป็นชาวพุทธจริงเขาต้องรู้ดิเขาจะย่อมรู้ว่าสิ่งนี้ควรไม่ควร ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกคอยลี่อะไรเขาอยู่อย่างนั้น นั่น เป็นกาฝากกอดชาไอ้เกาะพวกชาวบ้านเขากิน เห็นไหมล่ะ เราเป็นภาระให้กับโลกกับสงสารเขาไหม พระเราเป็นภาระให้กับโลกให้กับสงสารเขาไหม บิณฑบาตฉันก็เป็นภาระแล้วจะเอาขนาดไหนอีก พอหลวงปู่หลวงตาลบนี้พูดก็ผิดหมดผิดหมดผิดหมด เห็นไหมล่ะ แล้วทิศอลงกฎมันไม่ผิดเลย นี่ทิศสมปองเห็นไหมล่ะไปยืมเงิน ยืมเงินตั้งสิบกว่าล้าน เอาไปทำกิจการดูที่เห็นไหมล่ะก็ไล่เบี้ยไปที่ไล่เบี้ยไปที่นั่น โอ้พระอะไรมีเงินมีทองขนาดนั้น เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ใกล้หลวงปู่จะตายแล้วหลวงปู่เพิ่งเห็นนี่แหละ ว่าพระสมัยปัจจุบันรวยล้นฟ้า เป็นพระมหาเศรษฐีน่าจะเป็นเศรษฐีธรรมกับเป็นเศรษฐีเหมือนทางโลก